สงกรานต์เตชะณรงค์ลงภาพวันเกิดพร้อมครอบครัวอบอุ่น แต่ไร้แววนางเอกดัง วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เมืองไทยคึกครื้นอย่างมาก เหมือนกับช่วงก่อนที่ผ่านมา หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ทุเลาลงมาก หลายพื้นที่หลายครอบครัว ได้เจอกับคนที่รักในช่วงวันปีใหม่ไทยแบบนี้ ด้านคนในวงการบันเทิงเอง ต่างก็ออกมาโพสต์ภาพอวยพร ช่วงวันสงกรานต์กันเพียบ เพื่อให้ทุกคนที่เดินทางกลับบ้าน เดินทางด้วยความปลอดภัย ครอบครัวของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็เพิ่งจะโพสต์ภาพครอบครัวแสนอบอุ่น ในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ ขณะที่วันที่ สิบสาม เมษายนนั้น คือวันคล้ายวันเกิดของคุณสงกรานต์ด้วยเช่นกัน โดยในอินสตาแกรมของสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ก่อนหน้านี้ก็ร่วมแคมเปญกระแส วาย ทู เค Fever กับเขาด้วย กับการหยิบภาพถอดเสื้อโชว์กล้ามแน่น มาอวดให้ฮือฮากัน ก่อนที่ต่อมาจะเป็นโพสต์ภาพแสนอบอุ่นพร้อมหน้าลูกๆและหลานคุณแม่ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ พร้อมข้อความสั้นๆว่ามามา birthday ขณะที่ภาพดังกล่าวนั้นประกอบด้วยคุณแม่ คุณสงกรานต์ น้องปีใหม่ คุณภูผา คุณมิ้นท์ชลิดา และครอบครัว เว้นแต่นางเอกดังหวานใจสงกรานต์อย่างแมทภีรนีย์โดยวันที่ สิบสาม เมษายนนั้น ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดสงกรานต์ด้วย ซึ่งอายุครบ สี่สิบ ปีพอดีค่ะ ทว่าช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น อินสตาแกรมของแมทภีรนีย์ได้เช็คอินและเปิดภาพคลิปว่าตนเองนั้นอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่านางเอกดัง ยังไม่ได้กลับมาจากต่างประเทศนั่นเองจึงอดที่จะร่วมเฟรมภาพครอบครัว เรียกว่าสาวแมทหนีร้อนช่วงสงกรานต์ไปพึ่งเย็นแดนหิมะต่างประเทศ อวดภาพแบบนี้หลายคนอิจฉากันเลยทีเดียวค่ะ